คุณพ่อเสียงสวัสดีคร
สวัสดี
อ้าวั
บ
ค่ะพ่อเสียงสวัสดีค่
เจริญเจริญลูกเจริญเจริญ
ส
ะ
เจริญ
าธุสาธุครับมื้อนี้มาหาพ่อเสียงพระเอกหมอลำตัวครับท่านผู้ชมเนาะ มีแนวทางดีๆนะครับคุณพ่อของเฮานี่ครับ แม่นครับ เอฟ ซี งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ครับ คุณพ่อเสียงเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับเรื่องราวมันเป็นแนวไหนครับ
โอ้เรื่องเรียกเรื่องหวยนี่วะ
ครับผมคุณพ่อ
โยเรียกหวยนี่ก็ฝันเกี่ยวแก่กับพ่อนี่ล่ะ
ครับ
ปู่อืมพ่อกับว่าปู่ซะเนาะ
ครับผม
ปู่เพิ่นตายมาแต่ ได้ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้ว
ครับ
แต่ว่าเพิ่นมาเข้าฝันมาอยู่เรื่อยมาเรื่อย มื้อคืนนี่ มาทั้งแม่เด้ฝันแม่ก็ตายไปบาง สองสาม ปีเดี๋ยวพ่อตายมาสิบกว่าปีแล้วล่ะ
พ่อกับแม่ผู้ให้บังเกิดเกล้านี่บ่ครับ
เออ แม่นแม่นแม่นเออ
โอ้โอ้ครับผมครับ
เออว่าย่ากับปู่ซะ
ครับผมอืม
เออตายเดี๋ยวมามาหามยังมายังมาคือเก่าอยู่
ครับ
มาหอดหำหำเพิ่นเอิ้นแต่หำดอกเพิ่นบ่บ้าซื้อดอกตะกี้
ครับผม
หำตัวเฮ็ดหยังคู่มื้อนี่โอ้ยผมปลูกบ่แก่ไอ้บ่แก่มะเขือน่ะพ่อว่าซั่น ตัวเป็นจังไดเด็กหวยตัวยังเด่นคือเก่าอยู่บ่ว่าซั่น
ครับ
โอ้ยมันเด่นมันก็บ่เคยถือจักเทื่อถือก็ไอ้บ่หลายได้เท่าเด็กเท่าน้อย
ครับ
ตัวสิกล้าซื้อบ่แล้วเฮาสิบอกตัวว่า
โอ้เพิ่นเว้าออกมาเลย
สิบอกเออเพิ่นเว้าจังซี่ผู้ปู่นั่นทั้งอีแม่ว่าว่าอย่าไปหาตัวลูกตัวหลานได้
ครับ
บ่ได้ตัวเดียวนี่เด็กดีๆได้ข่อยมาแต่บุญได้มาแต่กองสลากพุ่นได้ข่อยจักเบิดว่าซั่นห่วย
แต่ว่าในกองสลากเลย
เพิ่นว่าเพิ่นว่าเออมาแต่กองสลาก้
ครับผมโอ
โตก็เลยขึ้นมานั่งมานั่งอยู่เรื่อยตื่นหูเมื่อตื่นขึ้นมายังบ่ทันบอกเลยตื่นขึ้นมา เลยมาคุยกับเฒ่าข่อยคือฝันเห็นปู่เนาะมาหาข่อยเราตายแต่เหืองข่อยฝัน มันคือสร้างฝันเห็นดาวถึงหญ้ามานำกัน บาดนี้ก็เลยเบ้าแล้วว่าคนตายมันก็พ่อไปนั่นล่ะจักแม่นบ่แม่นดอกของว่าของคนตายของฝันไปแต่ทั้งไอ้ยายด้วยว่าอืมแม่ออกบ้านนี่ล่ะแม่บ้านนี่ว่า
ครับผม ครับ
ก็ได้นอนไปอีกนอนไปบาดบางทีหาสิตื่น
ครับ ครับ
ช่วงนั้นบางทีสามเพิ่นมาว่าสิมาบอก
ครับผมคุณพ่อ
แล้วมานอนอีกฮอดใกล้ตีห้าแล้วพวกก็เลยดูเข้าห้องน้ำเออ
ครับ
เออไปซิวนี่ล่ะ
ครับ
บาดนี้ก็เลิกมานอนอีกเสือไปน้อยเดียวเท่านั้นหำ พอสิเมื่อได้ว่าซั่นพอสิเมื่อได้ซื้อในเด้อเด็กว่าซั่นซื้อในเด้อตัวไหนเด้อพอ
ครับ
ให้ทั้งล่างทั้งบนอยู่บ่เอาทั้งล่างทั้งบนน่ะว่าซั่นทั้งบนนั่นแปดห้าหก
แปดห้าหก
เออแปดห้าหกเด็กล่างนี่พอมันก็ออกใกล้ๆกันน่ะหกเจ็ดว่าซั่นห่วย
ครับ
ก็เลยพอดีตื่นตื่นมาก็เลยคือไปเลยไปเขียนไว้ย่านย่านมันจื้อบ่ได้
ครับผม
ก็เลยไปเขียนไว้คือเจ้าก็เพิ่นปะพอสิไปซื้อเลขลอตเตอรี่อยู่จักใบสองใบอยู่คือว่า
อย่าลืม ครับ
เอา แต่ตอนนั้นเนี่ยฝันจังซั่นเพิ่นเอาบอกเพิ่นก็เลยไปเรื่อย
เพิ่นไปเอามาแต่กองสลาก
เพิ่นว่ามาแต่กองสลากบ้ามือขากแต่ฝันนี่
อืม คือคักแท้เนาะครับเนาะ
แม่น
อันบาดนี้อายุอั่นของคุณพ่อเพิ่นเสียน่ะจักปีล่ะครับ
ไอ้เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกปี
โอ้หัวเจ็ดแปดเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
อายุเพิ่นเจ็ดสิบแปดเพิ่นตาย
ครับผม
เออ เพิ่นตายเจ็ดสิบแปดแม่นั่นได้แปด
ครับแม่ล่ะครับ
แปดหก
แปดหกครับผม
แม่นแปดสิบหก
เอาครับตัวนี้เป็นเลขอายุแปดหกก็ตรงกับตัดเลนเนาะครับ เอฟ ซี แปดห้าหกก็ตัดเลน
แปดหก ครับ
อยู่ในนี้เดี๋ยวสิจดไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับพ่อเสี่ยงของเฮาครับท่านผู้ชม
ครับครับ
เป็นผู้ที่ฝันแม่น แต่บ่บ่ค่อยฝันเกี่ยวเพิ่นจักเทื่อบ่ครับ
บ่บ่ ฝันเฮิงเฮิงจังฝันจังไรเมื่อคืนนี่สร้างสร้างเมื่อเขาความฝัน
อืมครับ
ฝันมาเทั้งแม่
ครับ
มานํกันเลยคืนเทั้งปูเทั้งยาห่วยว่า
นี่ล่ะครับ
จังสิแถวฝันก็ได้
เพิ่นสงสัยสิ อยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลอาจสิ
ก็บ่แน่ก็สิไปตักบาตรญาติพวกให้เพิ่นกินอยู่
ครับครับแม่นๆครับคุณพ่อ
เออก็สิไปซื้อเรียกน้ำน่ะคืออยู่กาอยู่
ครับผม เอารางวัลที่หนึ่งเนาะครับคุณพ่อเนาะ
เออสิสิ สิไปต้องลองมันอยู่จักใบสองใบอยู่
ครับ
เออ
สองใบกับสิบสองล้านเนาะเนาะครับ
ห่วย จักสิว่าจังได๋แม่น
สุดยอดเลย ครับผมเอาขอให้คุณ
จังสิล่ะครับ
ครับ
ครับ
มีซ้ำนี่บ่ครับคุณพ่อ
เท่านี้แล้ว
เอาขอให้พ่อเสี่ยงของเฮาถือรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้านเนาะครับ เอฟ ซี ทุกคนล่ะครับผู้เพิ่นมีโชคมีดวงสาธุเพิ่นเป็นพระเอกหมอลำตัวครับมื้อนี้คุณพ่อเฮาเพิ่น
เมื่อยได้
เพิ่นเมื่อยติดภารกิจ
เออ
เข้าสวนเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับผม
ครับก็เลย บ่ได้ร้องเพลงมื้อนี้
บ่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 
เอาเอาไว้งวดหน้าเนาะครับเนาะ
เอางวดหน้าซะเมื่อยเที่ยวนี้
ครับผมโอ้ยขอบคุณที่หลายครับคุณพ่อเสี่ยงขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ
ครับเจริญ
ับ
พ่อเสียงขอบคุณค่ะ
เจริญ
ครับผม
นี่นะคะธรรมชมเลขของพ่อเสี่ยงค่ะธรรมชมผีพ่อผีแม่มาหามาจากกองสลากบอกเลขแปดห้าหกแล้วก็หกเจ็ดค่ะธรรมชมก็ขอให้มิโชคมิลาภก็พอเสี่ยงเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ สำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคมันมานเฮงเฮงรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใครเขาล้าน คนยางพาน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆป่ะครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ